อ้าวสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับรายการ
ใครถ่าย
เอ จี โอ Gamer นะครับอ่าวันนี้เราก็จะมาแนะนำเซิร์ฟกันนะครับ เป็นเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟของเวนะฮะเวไม่รู้จักครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ใครสร้างครับ โอ้ เก่งจริง ๆ เลยโอ้
ชมตัวเองเนาะ
นับถือครับ นับถือครับ และนี่นะครับ นี่คือเป็น เป็นจุด จุด เขาเรียกว่าพวกประตูครับ แต่ยังไม่ได้สร้างอะแล้วนี่ก็เป็นนี่ครับ
เฮ้ย เซิร์ฟเวอร์มี
แจกของฟรีนะฮะ
อย่าเพิ่งเซิร์ฟเวอร์
ของฟรีฮะ
จะแจ้งเลยนะครับผมเซิร์ฟเวอร์เขาแจ้งมาว่า staff
เฮ้ยตรงไหนตรงตรงไหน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 
มาสมัครได้แหละ
แล้วจี
ตรงไหน
เอ็ม
ก็ตา
ตรงไหนตรง
เอ้ย แล้ว
มหาครับ
แอดมินก็บอกว่า
อยู่แถว spawn เนี่ยแหละครับ
staff มาสมัครได้นะครับ อ่า ก็ดู spawn ครับ โอ้โห
ตรงไหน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 
และนี่คือประตูนะฮะ
หาดิเดินหาดิ
ประตู
เออ
เอ้ยเดินหาเดินหา
นะฮะ
เซิร์ฟเวอร์เขาบอกไว้ว่าเออคน
อันนี้ก็เป็น home zone นะ
อืมคนที่แจกมันจะเขียนชื่อว่า
นี่คือบ้านนะบ้านที่ผมสร้างเองนะ
แอดมิน staff หาเอา
ครับ โอ้โห แล้วนี่บ้านใครฮะ ต้องไปสำรวจ โอ้
เอ้ยมันอยู่ไหนอะอยู่แถวแถวสปาป่ะ
ก็อยู่แถว spawn ครับ
เออ
มันจะมีมันจะมีเอ่อตู้สมุดเรียง
แล้วนี่คือเพื่อนผมนะชื่อว่าอาร์มนะแต่ผมจะพาไปรู้จักกับ
อ้อมเต็มเลย สวัสดีครับ
ตรงนี้เหรอ
แอดมินนะ แอดมิน แอดมิน แอดมิน
สวัสดีครับ
แอดมินอยู่ไหนวะ
ตรงนี้ป่ะ
แอดมินครับแอดมินปลอมแปลงชื่อเป็นแอดมิน staff อยู่
อยู่ไหนครับ ไหนวะ
อยู่แถว spawn ครับ
ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้
เฮ้ยหยุดหยุด
เมื่อกี้ผ่านไปแล้ว
หยุด หยุดก่อน อันนี้ครับนี่คือแอดมินนะ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้
เฮ้ย
ตรงนี้แง่เลย
นี่ครับ นี่คือแอดมินนะ
เฮ้ยไม่ใช่
แต่เขาใช้มอด
นี่ไงนี่ไงเอ้าใครวะเมื่อกี้ใครลงไปวะ
นี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่คือแอดมินนะ แต่เขาปลอมเปลี่ยนชื่อครับ โดยการใช้มอดอะไรไม่รู้
เฮ้ยไม่ใช่
มอดแปลงร่างอะ
แอดมินอยู่แอดมินอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ย
เอานี่เหรอ
ตรงไหน
สวัสดี
เอา
วะ
ครับ
ผู้ผิด แหม ใช้กันเยอะจริงๆ มอดนี้
สวัสดีครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่ครับนี่คือแอดมินนะ
เอ้ยสวัสดีครับขอสมัครเป็น staff หน่อยครับ
อ่ะพิมพ์ว่าวันเดือนปีเกิดครับอ่ะพิมพ์ว่า
นี่ฮะสวยไหมครับ
อ่ะพิมพ์แบบนี้นะครับ
สวยไหมอ้ายหลุด อ่า
พิมพ์ไทยได้ไหม
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
นี่
สวัสดีครับ